อยู่ห่างกันแสนไกลจนลับตา แต่ใจฉันไม่เคยจะร่ำลา
จอดเลยครับ
พ่อ มาเองเลยเหรอ
ก็พ่อกลัวหนูไปสัมภาษณ์งานไม่ทัน
ได้ทำเพื่อลูกเป็นความสุขของพ่อแม่
หนูทำได้อยู่แล้ว
ใส่ใจตัวเองเพื่อได้ทำสิ่งที่รัก Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งที่มี HMB และโปรตีนคุณภาพดี 3 ชนิด โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ
พ่อคะ สัมภาษณ์งานผ่านฉลุยเลยค่ะ
พ่อว่าแล้ว หนูต้องทำได้
ใส่ใจคนที่เรารักด้วย Ensure Go
สวัสดีค่ะ มาเริ่มกันเลยไหมคะ
ผมหยุดเห็นผงแซบไม่ได้อะ
ใครก็หยุดแซบไม่ได้ KFC แซบ Festival เริ่มต้น 99 บาท ถึง 28 สิงหาคมนี้
สัมผัสถึงความนุ่มสัมผัสความผ่อนคลาย
ลองโมเพดใหม่ ด้วยฝ้ายออร์แกนิก ผ้าอนามัยที่ป้องกันการซึมเปื้อน และไม่ระคายเคืองผิว ด้วยส่วนประกอบจากฝ้ายออร์แกนิก แล้วคุณจะรักออร์แกนิก
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
เมื่อมีอาการปวดใช้พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ ด้วยตัวยาสูตรจากไทเกอร์บาล์มยืดหยุ่นได้พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือปิดที่ปวดเพื่อบรรเทา
เพราะคาวเทคเทคลอนทั้งแรงทั้งประหยัดทำให้วิ่งได้ไกล
เต็มถังเลยครับ รออะไร
รอพี่บอกเบอร์โทร สะสมคะแนน Caltex Reward ครับ
คะแนนเขายังอ่ะ
มิกุไดโมิกทะลุโลกโชคทะลุล้าน
มิคุไฮรถ
มิกุให้ทองมูลค่ารวมกว่า 2 ล้านบาท
เพียงสแกนข้างขวด
แล้วกรอกรหัสใต้ฝาตั้งแต่ 1 มิถุนายน ถึง 31 สิงหาคมนี้
รีบส่งเลย
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
กลิ่นอับเวลาตากผ้าข้ามคืนเหรอ ชมไม่กลัว ใช้ดาวนี่ ด้วย Night Perfume Pearl ช่วยต้านกลิ่นอับชื้นข้ามคืน หอมประทับใจติดทนนาน ดาวนี่
ถ้ายาสีฟันที่ใช้ยังป้องกันฟันผุไม่พอ ลอง Listerine Cavity Protect ใหม่ที่มี Rapid Fusion ดูดซึมฟลูออไรด์ได้เร็ว ช่วยเคลือบผิวฟันหลังการแปรงฟัน ช่วยป้องกันฟันผุได้มากกว่า 7 เท่า Listerine
นี่คือพรีเซนเตอร์ที่อายุน้อยที่สุดของตราเด็กสมบูรณ์ แล้วน้องเขาอยากจะขายของเอง อะไรนะ พี่ๆใจอ่อนไปซื้อกันหรือยังครับ น้ำปลาแท้ตาเด็กสมบูรณ์กลิ่นหอมปลาทะเลแท้
ไม่ฉุนไม่คาว อร่อยโดด
ใหม่วิกซอออกซี่ ว้าว กับกลิ่น Spring Fresh ขจัดคราบ ใช้แล้วชิล ลองเลย ลูกมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เรายิ้มได้เสมอ แม่เลือกนมผงตราหมีที่มี DHA
สบู่สมุนไพรต้องเลือกก้อนที่ใช่ เลือกก้อนกลมอิงออน ด้วยส่วนผสมสมุนไพรสกัดคัดสรรพิเศษ เพื่อผิวสวย ก้อนกลมก้อนเนี้ย ที่เฟิร์นใช้จริง สวยจริง อิงออน
สบาย
มาทดลองขับและสัมผัสความสบายของ Superflex Suspension ใน Hilux Revo Prerunner ได้ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริงแต่ให้เกินคุ้ม ซื้อขนาด 3,000 กรัม แถมชนิดน้ำสูตรเข้มข้นถึง 31 สิงหาคมนี้
โอโจ้กรอบอร่อย ฟินได้อีก เหมือนเดิม โอโจ้ด้วย
Euro.
เรนเจอร์ยาจุดกันยุงยอดขายอันดับหนึ่ง มีสูตรจุดได้นาน 12 ชั่วโมงเรนเจอร์จัดการเหล่ายุงลายได้เร็วกว่า เร็วสุด เร็วสุดจากยาจุดเรนเจอร์เรนเจอร์เรนเจอร์ยาจุดเรนเจอร์
เราคือนมเปรี้ยว ที่ถูกคิดมาเพื่อคนยุคนี้ ดีไลท์
จัดหนักผมตลอด อนาคตผมเสียไม่น่ารอด ไม่สิ เพราะย่าใช้
แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามิน 3 เท่า ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียมากขึ้น 10 เท่า ผมเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีน สวยได้ไม่งอโชค
ร่องเหงือกซอกเล็กที่เข้าถึงยาก
เราคิดค้น Soft and Slim ขนนุ่ม ซอกซอนลึก
ฟันซี่ในสุดที่แปรงไม่ถึง
ดีไซน์ Slim Tech เข้าถึงฟันซี่ในสุด
คนจัดฟันติดสารพัดซอก
Systema OD clean ได้ทั้งซอกเหล็กและซอกฟัน Systema พร้อมรุกเพื่อดูแลทุกช่องปาก
แบรนด์เดียวที่เรามั่นใจไม่เปลี่ยนแปลง
ถ้าไม่นั่งเก้าอี้นะครับ คนจะนั่งลงบนอะไร
บนฟุตบาท
ไปทำอะไรบนนั้นฮะ
รอรถรอรถ
รอรถแล้วไปนั่งฟุตบาท รถเมย์ไม่เสยเลย
อยู่ห่างกันแสนไกลจนลับตา แต่ใจฉันไม่เคยจะร่ำลา